คุณก็ต้องเลยไปถึงต้นเลย เข้าใจเนาะ ถ้าสมมติการบาดเจ็บที่เข่าถ้าเราดามมาแค่หน้าแข้งมันจะช่วยอะไรไหมไม่ช่วยถ้าเราทำแล้วไม่เกิดผลไม่ต้องทำครับโอเคไหมโอเค อ่ะโอเคไหม
โอเค
เอาอะไรไหม
พาคุณไปแล้วพี่ พาคุณไปแล้วครับตะคิว
อ่ะเข้าข้าวหน้าเราเยอะหน้าเราเยอะเดี๋ยวจะมีเคลื่อนย้ายต่อโอเคขอบคุณพี่เขาด้วยครับขอบคุณครับ
กูถามพี่
กูก็โดนแบบนี้
เราหายใจเอาอะไรเข้าไป เอาเจนหายใจ ผมไม่มีใครเอาผิวหนังหายใจเราหายใจเอาออกซิเจนที่นี่จริงใจอยู่ไหมเราหายใจออกซิเจนเข้าไปแต่ในที่เกิดเหตุมันมีแต่ก๊าซคาร์บอนมอนอกไซด์เราไม่สามารถสูดดมมันตัวนั้นเข้าไปได้เพราะฉะนั้นท่าแรกที่จะแนะนำก็คือท่าคานลากนะครับคานเพื่อหลบเลี่ยง
การรู้จัก
กูเห็นคุณพี่เขาพะวงอยู่
โลโก้มันคุ้นๆแต่ว่าก๊อฟ
พี่ร่วม
ไม่ร่วมเหรอ
เดี๋ยวคนก็ไม่มองหน้าผม มองแต่อะไรก็ไม่รู้โอเคอันดับแรกเราปลุกเขาแล้วปลุกพี่ชื่ออะไร น้อง น้อง น้อง
น้อง
คุณพี่น้องเราเรียกพี่น้องพี่น้องพี่น้องไม่ตื่นแสดงว่า
หมดสติ
อย่าบอกว่าตายนะ ไอ้นี่ยังดีหมดสติเรียกคุณพี่แล้วหมดสติแน่นอนตกอยู่ที่เกิดเหตุเราไม่สามารถแบกได้เพราะในพื้นที่มันมีกลุ่มควัน เราก็เช็คครับแขนบาดเจ็บไหมแขนหักหรือเปล่าแขนผิดรูปผิดร่างไหมเราเช็คแขนทั้งสองข้าง เพื่อที่จะทำแขนของเขาเป็นบ่วงเราเช็คแล้วแขนคุณพี่ ไม่หักเราก็เช็คพวกซี่โครงทุกๆอย่างขา เช็คหมดเลยขาไม่เจ็บขาไม่หักกระดูกไม่โผล่ใช้ท่านี้ได้นะครับท่า แขนแบบนี้ ผูกเป็นบ่วงพี่อย่าพนมมือนะ ถ้าเราเตรียมผ้าไป เพื่อที่จะผูกไว้ลักษณะแบบนี้แต่ถ้าเราไม่มีผ้าในที่เกิดเหตุเราใช้อะไรได้ที่เป็นเชือก เข็มขัดได้ ผูกรองเท้าได้ไหม
ได้
ได้แต่วันนี้เราเตรียมเชือกไปผมเตรียมผ้าไปผมก็ผูก แบบนี้ เพื่อที่จะได้บ่วง ลักษณะแบบนี้ เพื่อที่จะให้เราสอดศีรษะของเราเข้าไปลักษณะแบบนี้เราก็สอด
มีเรื่องเขา
พี่หลับตาบ้างก็ได้ เป็นลมผมก็อายเหมือนกันบางทีอ่ะไม่คนเป็นลมหลับ หลับตา เป็นลมหลับตาแล้วเมื่อกี้สอดคอเข้าไปล็อกคอแน่เลยอ่ะไม่ให้กูหนีเลยอ่ะ กูอยู่ข้างบนแท้ๆอ่ะโอเคลักษณะแบบนี้เราก็สอดศีรษะของเราเข้าไป
สอดได้เหรอ
เราจะคานยังไงให้ถนัดครับ
ค่อม
ถูกต้องครับเราต้องค่อมแบบนี้
แล้วก็ลาก
แต่ก่อนที่เราจะคานไปในทางด้าน
ลาก
ยกต้องยกหัว
หน้า
ยกหัวขึ้นเหรอ
ในท่านี้เราต้องใช้หลังมือของเรา แตะไปในทางข้างหน้าก่อนแตะเพื่ออะไรแตะเพื่อเช็คกระแสไฟฟ้า ถ้าเราใช้หลังมือของเราเนี่ยแตะไปเช็คกระแสไฟฟ้าถ้าไฟดูดดูดไหมดูดแต่กล้ามเนื้อของเรามันจะกระตุกและกำถูกต้องแต่ถ้าเราใช้หน้ามือแตะไฟดูดไหมดูดกำติดตายอยู่ตรงนั้นเพราะนั้นใช้หลังมือแต่กำหลุดรอดใช้อุ๊ย
อะไรวะ อ๋อพวงกุญแจ
คนใจ
ไม่ได้เป็นพวงกุญแจแหละ นะพวงกุญแจ
มันแข็งแบบนิ่มๆกูยังไม่ทันแตะเลยกระตุกกูแล้ว
มันแข็งไว้นิ่มๆเหรอ อะไรวะ
อะไรวะ
โอเคลักษณะแบบนี้นะครับเราก็แตะ แบบนี้นะครับแล้วเราก็คานไปได้นะครับลากคุณพี่ไปลักษณะแบบนี้ เห็นไหมลากได้แต่ คาน มันจะไปได้ช้า นะครับเดี๋ยวลาก
โอ้ย
ลักษณะแบบนี้
หน่อง
คานมันจะไปได้ช้าแต่การคานให้เราสังเกตพื้นด้วยถ้าแบบนี้ก็ยังพอได้ แต่ถ้าเป็นพื้นข้างนอกไปไหม
ไม่ไป
อาจจะไปหลังพี่หนองแดงเถือกหมดเลย นะแต่อย่างที่ผมบอกครับถ้าในพื้นที่มันไม่มีกลุ่มควัน จำเป็นต้องลากไหม
ไม่
ไม่หรอกใช้ท่าอื่นในการเคลื่อนย้าย ให้มันเร็วมากกว่าท่านี้แต่สมมุติว่า เป็นสุภาพสตรีล่ะคนป่วยเป็นสุภาพสตรีล่ะ เราจะลากได้เหมือนกันแต่เราจะไม่ค่อม โอเคไหมให้เกียรติเขานิดนึงไปในทางด้านข้าง ลักษณะแบบนี้ได้เหมือนกันนะครับแล้วก็ลากได้แต่แตะแล้วเราก็ลากได้เราคิดสภาพถ้าเราค่อม ปั๊บ ลืมเช็คสายไฟแตะไฟดูดไหม ดูดสั้นดู ไฟดูจากนั้นโอ้โหไฟก็ไหม้มึงทำอะไรกันวะแล้วเพราะฉะนั้นไปในทางด้านข้างได้เหมือนกันหรือใช้ลากที่ขาอย่างเมื่อตะครู่ก็สามารถลากได้ทีนี้เราจะลองสถานการณ์ต่อไป ลากคุณพี่ออกไปแล้ว เราจะแบกทำยังไงล่ะเราก็แกะผ้าออก พี่ก็ช่วย
งง งงอยู่
มันหน่อย ช่วยมันหน่อยไม่ต้องสมจริงขนาดนั้น
เออ งงเลยไม่ถูกเลยอ่ะ
ช่วยกันนิดนึง ทำมาหากินกันหน่อยโอเคจับคว่ำและจับแขนทั้งสองข้างนะครับ แนบชิดติดลำตัวไว้
อ่ะ
จับแขนทั้งสองข้างแนบชิดติดลำตัว
อ่ารู้งาน
ลักษณะแบบนี้นะครับแล้วให้เข้าทางด้านศีรษะ นะครับและใช้แขนทั้งสองข้างของเราสอดไปที่จักแร้แล้วพยายามดันตัวผู้ป่วยขึ้นมานั่งให้ได้ลักษณะแบบนี้ ตอนก่อนจะยกให้ปลายเท้าของผู้ป่วยเนี่ยติดกับกำแพงไว้นะครับเวลาเรายกหรือว่าต้นเสาอะไรก็ได้เวลาเรายกตัวผู้ป่วยจะได้ไม่ดิ้นหนีเราลักษณะแบบนี้แล้วเราก็พยายามจับ ลุกขึ้นมา
ไม่ต้องลุกไม่ต้องลุก
พี่ไม่ต้องช่วย ผู้อาผมแรงดี
เก้า
ลักษณะแบบนี้นะครับแล้วเราจะแบกยังไงล่ะยกแขนข้างใดข้างหนึ่งก็ได้ที่ถนัดข้างนี้ก็ได้ครับข้างขวาแล้วสอดศีรษะของเราไปที่จักแร้ของผู้ป่วยลักษณะแบบนี้
อ่า โอ
และใช้มือสอดไปที่ฝั่งขาแล้วยก
้ โอ้
เห็นไหมแบบนี้เดินไปอย่างนี้มีสิทธิ์หล่นไหม
และเอาผู้ใหญ่ด้วย
มีสิทธิ์หล่นดิเพราะว่าตัวผู้ป่วยดิ้น
ดิ้น
การตัวผู้ป่วยดิ้นหนีหล่นเอามือขวาของเขาเนี่ยครับ
เดี๋
ล็อกครับครับ
ยว มึงเร็วเร็วหน่อยเนี่ย
คุณพี่ไม่ต้องเก่งแข็งขนาดนั้นปล่อยตามสบาย ขาแข็งเลย นี่ครับการตัวผู้ป่วยดิ้นหนี เอามือล็อกไว้เอามือล็อกไว้ลักษณะแบบนี้ เดินสบายไหม
อ๋อ
สบาย
สบาย โอเคลักษณะแบบนี้สามารถแบกได้
เอาวางเลยดักดักวาง
สะโพก ถ้าสุภาพสตรีบางท่านมีปัญหา สะโพกค่อนข้างใหญ่ จับไม่ถึงถ้าจำเป็นต้องสอดก็สอดไปเลยไม่ต้องไป ถูขนาดนั้นแต่บางคนตกใจจับก็จับไม่ถึงสอดก็สอดไม่ได้อย่าอ้าขาเขาเดินแบบนี้นะ อย่าทางเดินอย่างนี้นะไม่เอา เพราะฉะนั้นถ้าสอดได้ก็สอดไปเลย โอเค
พอแล้ว
โอ้โห ขาให้ก่อหลังแบบนี้เลยแล้วเข้าจากด้านหน้า แล้วเอามือทั้งสองข้างข้างใดข้างหนึ่งก็ได้ครับวางที่หน้าอก
เสียงมันไม่ไหวแล้ว
เสียงกูก็จะแย่แล้วเจอพี่คนนี้อีก เอาแขนวางครับแล้วก็ยกแบบนี้
อ๋อ
เห็นไหม
มาครับกัน
ใช่แต่ตอนเนี้ยอะไรทิ่มตูดกูไม่รู้
พวงกุญแจ
ใช่ป่ะ แต่ลูกมืออีกมือหนึ่งยังมีประโยชน์สามารถหยิบสิ่งกีดขวางออกสามารถเปิดประตูได้นะครับลักษณะแบบนี้ ถือค่ายขี่หลัง
เดี๋ยว
เอาอย่าเลยอ่ะ
อ้าวลองดู
เอาลองดู
คนแรกเข้าทางด้านศีรษะ ประคองคอไว้นะครับเพราะกระดูกคอเนี่ยสำคัญเส้นประสาทอยู่เยอะพยายามประคองคอและดันตัวขึ้นมานั่งให้ได้ลักษณะแบบนี้ เอาเข่าข้างใดข้างหนึ่งก็ได้ครับดันหลังไว้นะครับดันเพื่ออะไรดันเพื่อไม่ให้ตัวคนป่วยดิ้นหนีเราและใช้มือทั้งสองข้างของเราสอดไปที่จักแร้ลักษณะแบบนี้ นะครับแล้วพยายามจัดมือเอามือขวาจับข้อมือซ้าย มือซ้ายจับข้อมือขวาแบบนี้
เฮ้ยเดี๋ยวใจเย็น จับแต่มือพอ
ไขว้กันแบบนี้เราไม่จับข้างเดียวกันถ้าจับข้างเดียวกันเวลาเรายกมือหลุดไหม
หลุด
หลุดเพราะฉะนั้นจับไขว้กันแบบนี้ส่วนอีกคนนึงเข้าทางด้านหน้า ยกแบบง่ายๆทางขาออกเบาๆแล้วก็ย่อ ย่อตัวลงย่อหน่อย ยกตรงข้อเท้าหรือตรงหัวเข่าก็ได้นะครับการยกและการเคลื่อนย้ายมากกว่าหนึ่งคนคือการยกและการเคลื่อนย้ายเป็นทีมครับเราต้องให้เสียงในการยกให้เสียงในการวางถ้าเราต่างคนต่างยกต่างคนต่างวางอาจจะเพิ่มอากาศบาดเจ็บให้กับคนป่วยได้
พี่จะมีข้อเท้าผม
ทำไมวะมันป้อมไปหมดนะ มันตันไปหมดนะ
1 2 3
ยกลักษณะแบบนี้
โอเค
เห็นไหมสามารถ
เอา1 2 3วาง
เอาดอก ไม่ต้องอธิบายก่อนเลย
เดี๋ยว
ทำไมอ่ะ
ต้องอธิบายก่อน